若就一点偏爱，遥远一个我。
เฟิ่งอู่นางตัวดี
เฟิงเซียวอู เจ้าอยู่ไหน ข้ามาช่วยแล้วเฟิงเซียวอู
หาอะไรอยู่ ให้ข้าช่วยเจ้าหาไหม
อ๋อ รอข้าอยู่นี่เองเหรอ
ได้ยินเจ้าพูดชื่อเฟิงเซียวอูเหตุใดถึงมาหาอยู่ที่นี่อะฮะ
เจ้าคิดว่า ข้าจะบอกเจ้าหรือไง
เจ้าคิดว่าเจ้าไม่พูดแล้วจะออกไปได้งั้นเหรอ
มีที่ที่ข้าออกไปไม่ได้เหรอ
เจ้าคิดว่าเจ้าหนีได้เหรอ
เจ้าไปโจรเจ้าเมืองปี้แล้วไม่ใช่เหรอ
ตามข้ามานานกว่าจะได้เจอหน้ากันทำไมรีบไป
สามคนรับมือกับหนึ่งคนไม่ค่อยโปร่งใสมั้ง
ตำหนักรัตติกาล พูดถึงความโปร่งใสเมื่อไหร่กัน
เฟิ่งอู่นะเฟิ่งอู่นี่เจ้าแอบนัดหมายกับองค์ชายจวินเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก
เจ้าอยากทำอะไรกันแน่
เจ้าใช้เล่ห์เหลี่ยมพวกนี้กี่ครั้งกี่หน ไม่คิดว่าละอายแก่ใจหรือยังไง ข้าเห็นหน้าเจ้าก็ไม่พอใจยิ่งนัก หากไม่มีมันแล้วก็องค์ชายจวินจะต้องไม่มองเจ้าอีกเป็นแน่ แล้วเจ้าก็จะไม่มีทางทำเรื่องที่ทำให้ตระกูลเฟิ่งต้องเสียชื่อ
กลางวันแสกๆเจ้ากำเริบเสบสารเกินไปแล้ว
ข้าเกลียดคนอย่างเจ้าที่สุดไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนก็คว้าชัย ข้าจะทำลายใบหน้าของเจ้าทำลายดวงตาทั้งสองข้าง
หยุดนะ
อย่าทำอะไรบ้าๆนะหากท่านทำอะไรแล้วก็ ข้าจะไปตามคน
สาวรับใช้อย่างเจ้ายังกล้ามาขู่ข้าเหรอ ข้าแตะต้องเฟิ่งอู่ไม่ได้ แต่แตะต้องเจ้าแทนได้สินะ
องค์ชายจินยังชอบใช้คนมากรังแกคนน้อยเหมือนเดิมครั้งก่อนก็เป็นเช่นนี้ครั้งนี้ก็ยังเป็นช่างไม่ละอายใจจริงๆ
รับมือกับคนอย่างเจ้าไม่เห็นจำเป็นต้องใช้กฎเกณฑ์อะไรเลย
ฮะอย่ามาไม้นี้พวกจอมปลอม
อยากสู้ตัวต่อตัวไม่ใช่เหรอ ข้าให้โอกาสเจ้าแล้ว แต่ถ้าหากข้าชนะ เจ้าก็ต้องบอกมาชัดเจนว่าเรื่องที่ส่งคนมาอยู่ข้างกายข้ามันเป็นยังไง